อ๋อเราไปเก็บเด็กบ่
แม่นแล้วยินแล้วว่าเมื่อวานนี่
อืม
เก็บเล็กพาลูกไปตากแดดได้นี่ห่างได้นี่โอ้
โอ้ยเนาะน้ำมนต์นี่สู้ดีๆเนาะ
เออ โอ้ไปเห็นวานนี่
สู้ตายดีน้ำมนต์ให้พี่น้องเลย
นอนนอนนั่น นี่อู้นะ ที่ว่าสิบัวทายพี่น้องเบิ่งมันจักสิว่าจังไดคน
อื ม
ลูกนอนแมงวันปลุกหน้านอน
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะมาอยู่ทางในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย ไป ไอ้พอดีแม่น้องเปลวฝากซื้อน้ำยาซักผ้าเนาะให้พี่น้องน้ำพอน้องเปลวเนาะ แต่ว่าน้ำบ่เซียงเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าให้ขึ้นไปเอาอยู่วัดให้พี่น้องเลย เป็นอย่างนั้นคืออยู่วัดเนาะ <laughs> เพิ่นมีเวียกอย่างเนาะให้พี่น้อง เดี๋ยวไปถามทางว่าเซียงเลยเนาะว่า เป็นหยังต้องไปเอาอยู่วัดคือบ่มาส่งอยู่เฮือนเลยเนาะ บ่เซียงไปมี บ่เซียงมีเวียกอย่างอยู่วัดเนาะให้พี่น้องเลย ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ ว่าเป็นหยังว่าเซียงจึงไปวัด <laughs> โอ้พี่น้องเลย ฝนกันสิ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยมีแดดปานใดแม่พี่น้องเลย มีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขาตกกับบ่พอสิแห้งแม่พี่น้องพอดีแบบโห้ยเขาโห้ยน้ำ มองนี่บ่ได้เป่งออกเนาะเป็นตมได้เลย โอ้โหในพี่น้องมาละ ต้อนรับกันสนั่นเด้อ เชะเชะเอ้ย เอาโอ้ อย่าตำตัดรถหน้ารถเนี่ยมาเลยพี่น้องเลย ไล่เฮาไล่เฮากันสนั่นเด้อ ไว้จักมือแม่น้องเปลวนี่ ล่มย้อนหมาเจ้าของสองเทื่อเลยพี่น้องเลย แดนกับหน้ากับหลัง ใช้เราให้พี่น้องคือบ่เห็น โอ้พุ่นบ่ เปิดบ่เชียงพุ่นให้พี่น้อง ฮึบยังบ่เห็นบ่เสียงพวกเห็นแต่รถเดี๋ยวไปเบิ่งคนก่อนเนาะให้พี่น้องเลย อยู่เทิงซิมหัวให้พี่น้องเลย แต่แบบมื้อนี้มีแขกมาเนาะให้พี่น้องเลย บ่เสียงยาพอแล้วก็สิมี แขกสองสามคนเนาะอยู่เทิงซิมหัวให้พี่น้องเลย คือแม่น้องเปลคือขึ้นบ่ได้เลยให้พี่น้อง ซิมเก่าแก่ แต่สมัยรุ่นแบบ ตุ่นสมัยก่อนเนาะพี่น้องเลย สมบัติพระราชทานมันอยู่นี่เบิดเนาะอยู่ในซิมนี้เบิดเลย เมื่อก่อนนี่คนสมัยก่อนเพิ่นสิมักแบบสาบานกันนะพี่น้องเลย สาบานกันด้วยน้ำหรือว่าข้าวสารเนาะ ถ้าผู้ใดพิษ สิตัวเนาะกะ มาย่ำข้าวสารอยู่ เทิงซิมหน้าพระนี่ให้พี่น้องเลย ถ้าผู้ใดบ่ตัวเนี่ยก็ติดปากอ้าบ่ได้เลยให้พี่น้องเลย คือซุมื้อนี้เพิ่นอยากดบล่างแล้วให้พี่น้อง จะบ่ค่อยย่ำข้าวสารกันแล้วเสมอเลย ป้าสะรอทางบ่เสียงลงมาก็น้องพี่น้องมาเพิ่นมีหยังกันเนาะนี่ ย่างไปได้พ่อพี่น้องบ่ ย่างเฮียงย่างไปได้พ่อ ได้เวลา โอ้ยเนาะเบิ่งหันคือบ่แวะเฮือนแวะซานแท้นี่ ใช้ดูดิ
ได้ไปเอาได้เครื่อง
ชื่อ ได้แท้บ่เดี๋ยวนี้
และอยู่ทางหน้าผู้สองถุง
ถ่ายคลิปได้เลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอ้ยเนาะให้เมียขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
มันทางเปื้อนในร่างรถไม้ไหม้เนาะไล่ดิ
คือสิบ่ได้ถึกตมในมื้อนี้เนาะ
ได้แล้ว
โอ้ย เอ้ยมาจากหน้าฝนพี่น้อง นี่แล้วสิบ่เปื้อนรถแล้ว
ล่างอะไรได้ไม่ได้จ้ะ
มีแต่ห้อยรถเพิ่นก็ได้
บ่มีถุงนะเจ้าถุงเด้อ อ่ะ
อ่า
สองอย่างเลย
เพิ่นบ่มีถุงให้บ่
ส่วนนี้พอ
<laughs> คือว้าว
มาที่ถุง
<laughs> โอ้ยเนาะ
มักใส่ถุง
มักใส่ถุง
แพงเสมอ
รักษาโรคร้อนบ่
นุ่มลูกสาวได้นี่กัน
กินบ่ได้
ยังอยู่
อ่ะพอกินซะ พอกินต่อ
มันจะสูงเนาะ
ดูเถ่าร้อยบาทนี่ <laughs> หมดชุงแล้ว
สูงไหมช่วงไหน อืม
แคลเซียมหมดแล้ว มีแต่หาเติมแคลเซียมอย่างเดียว
อืม
อย่าไปคิดเรื่องสูงเดี๋ยวนี้นะ
ยิกน้องมูนี่ชงยังมานี่
เป็นอะไร เป็นอะไร
สู้สู้
สู้
สู้สู้
ๆใช่บ่เห็นเหรอ
อืม
บ่เห็น มันมืดมืด
สู้สู้ สู้สู้
มันอย่างคือจู่ๆได้
ส่งคลิปสั้นมาน้องโม
สู้ๆกำลังวน
อ่าครับ แต่อยู่ข้างหลังนี่ตามอยู่ข้างหลังคลิปนี่สิแม่นอยู่ หม่องไปเก็บเล็กนี่
อ๋อเราไปเก็บเด็กบ่
แม่นแล้วยินแล้วว่าเมื่อวานนี่
อืม
เก็บเล็กพาลูกไปตากแดดได้นี่อย่างได้นี่โอ้
โอ้ยเนาะน้ำมนต์นี่สู้ดีๆเนาะ
เออ โอ้ไปเห็นว่านนี่
สู้ตายดีน้ำมนต์ให้พี่น้องเลย
นอนนอนนั่น นี่อู้นะ ที่ว่าสิบ่ทายพี่น้องเบิ่งมันจักสิว่าจังไดคน
อืม
ลูกนอนแมงวันปกหน้านอนมุดำไปเลยวะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย มันแมงวันมันหลายเลยมื้อนี้เราก็บ่มีแนวกำจัดแน่นะ
ต้องเอาอันติดหนึ่งวันน่ะ
นอนคันว่านั่นก็ซื้อมือครอบมาก็ได้ แต่ว่าบ่เชียง
เอาของเราบ่มีบ่
หมูมีเอาเงินให้เราอยู่เมื่อวานนี่หนึ่งแสนนี่จะสิไปซื้อบ่ซื้อละจังนี้ได้แล้วบอกเพิ่นอยู่
อืม
เวลาลูกนอนก็มาครอบไว้เด้อว่าวันจังมาจึก
แม่นแล้ว
อันนี้โลด
เต็มบ่เนาะ
โอ้เห็นก็ไปก็บ่บุญสารวัตรว่านี่เรา นึกว่าเราชี้หยัง
โอ้ยจัก
โอ้ เออเขาก็ฮู้อยู่แล้วแมงวันนี่มันไปตอมหยังต่างๆเนาะเดี๋ยวมันนี่มาเทื่อมา ตึกเป็นพวกแผลพวกหยังสินี่เป็นบาดเป็นนอนเป็นหยังไปได้
อืมแล้วเขาบ่ไปฝากแม่นะไหวแม่นะบ่เอาบ่ บ่เอาให้บ่มาเก็บเด็กไข่
อืมบ่เอา บ่เอาได้เพราะว่าเพิ่นก็นั่นอยู่แล้ว
อืมเนาะ
อืม
สิได้เลี้ยงลูกผู้เดียวให้พี่น้องไปตั้งหลายก็ไปนำ
อืม
เขาบ่เอาลูกไปก็สิลูกสิอยู่นำผู้ใด ตากแดดตากหยังก็ไปนำกัน
ไปแล้วนี่เด้อ เก็บส่งคลิปสั้นมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
สู้ๆ
มื้อนั้นก็ส่งคลิปงูมาให้เบิ่ง งูขึ้นเฮือน
สิบงู เอาเสียงว่าแท้
งูเขียวขึ้นเฮือน ทางน้องโม
เออ เอาวันนี้การค้าการขายแล้วในสัตว์เสมอนี่เป็นได้ไรจ้ะ
ยุติแล้ว
มันบ่คือบ่
อ่ามันบ่คือเฮาเว้าความจริงก็มันมันบ่คือมันบ่ผ่าน
แม่นเลย ค้าขายกันแน่นอนอยู่เลย
เพราะว่า
เพราะว่าของขายมันขายซ้ำกันเสมอเลย
อืม
กับบ่ติแล้ว
ถ้า เฮาขายบ่เก่งเว้าบ่เก่งแล้วก็ถ้าบ่ขยันนี่ดอกนี่ก็มันบ่ได้เด้ พอได้แต่กินบ่เพิ่นนี่เจ๊งครับ
เผลอๆเราเราก็นับบ่ค่อยเป็นแม่นบ่
เรียนหนังสือบ่ได้นะบ่ได้อ่านแบบว่านับตัวเลขนี่ยังบ่ฮู้ซัก สิบถึงยี่สิบก็ยังบ่ฮู้น่ะ
เราขายถุงหนึ่งสิบพันก็คือถุงละสิบไปเลย
เออ คันหมู่คันว่าเขาต่อกับเราก็คิดเฮิงเติบได้
ถ้าถ้าถึงแบบคนจะโกงเลยก็บ่ได้ยังเนาะ
บ่ได้ มีแต่ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฮือนซานก็มีแต่เน้นให้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ เอาไปขายเด็ดเอาแบบง่ายๆซะ
อื มเราปลูกแบบบ่
ทั้ง สาวนวลทั้งอีหล่ามั้งเพิ่นพากันเฮ็ดอยู่
อ๋อ
อ่าก็เลย
ใครเยอะซะ
เอาตัวนี้แหละมาเสริมให้เราในซอยกัน
เขาไว้หลายซอยอยู่เนาะ
ถ้าซอยเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องอย่างซี้นี่เบิดสิซื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราซอยแต่ใดมาแล้ว ว่าไปก็เบิดไปกับ
อื
อ่าลมกับน้ำ
ม
ไปนั่นแหละคือฮู้กันนั่นแหละ
กองเล็กเออคือหลายแท้เนาะ
เอามันเป็นโรงงานใหญ่เลยโรงงานเหล็ก
เออเพิ่นให้เขาไปเก็บเลยสิบ่
เศษเด้ เศษเหล็กคนไปเก็บอยู่หั่นนั่น โอ้หลาย
อืม
หลายแฮงบางคนก็ไปนอนเฝ้าเลย
เพิ่นเทแล้วก็เริ่มมาแล้วติ
นั่นนะ แม่นเทแล้วก็ไปกุบเอา ถือว่าอีกไร่ๆนี่ดีเด้ ขายเด็กโลแพงได้เจ็ดแปดเก้าพันสิบพันพวก
บ่
มือหนึ่งไร่จะสิบเช้าสามสิบนี่ก็อยู่ได้แล้ว
ได้ หาหกแสนไปเนาะ
อืม ถ้าไปทันแต่มันหลายเดี๋ยวเด็กน้อยโตซ้ำนี่ก็นี่
เออ แต่ว่าเนาะน้ำมนต์เนาะ
ไปเด้ อืม
แม่ก็จะเจ้าแต่จะปล่อยได้เนาะเฮ็ดได้ซะ
ไปเก็บเด็กอยู่ที่ยังเด็กแล้วนี่บ่ฮู้ว่าไผสิเบิ่ง
โคมโคมไปก็เงี้ยแถวทำเอ้ยหยังแถวกองเล็กหั้นแหละเนาะ
เศษเหล็กเศษหยัง
อืมเนาะขนาดเฮาลูกเฮาย่างไปน้ำแก้วถึงยันเหยียบ
เอา
เรา ว่าแล้วมัน
อืม
บ่เฮ็ดชั้นก็บ่ได้เนาะ
อืม
มันบ่มีคนเอาช่วย สูตรได้
มันก็ขึ้นอยู่กับเราอีกเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าเราสิแนะนำไปเราบ่เฮ็ดมันก็คือเก่า โอกาสมีนะโอกาสหลายเราน่ะแต่เราบ่เปิดโอกาสรับแหละ สิเฮ็ดได้นะพี่น้องมันก็เลยยาก เลยเอาอาชีพที่เราถนัดก็คือเก็บกระดงกระดาษเก็บแบบ
เอาง่ายว่าอาชีพเก่าเรา
วิธีทั่วไป เออเอาที่ถนัดถ้าการค้าการขายนี่ อ่ามันยากถ้าบ่เอาใจใส่หรอกคือทางไอ้จิตนี่ยอมรับอยู่นี่ผู้นี่ เมื่อโอกาสมา
อืมเจ้าก็
เออ
เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมากกว่าน้องมุ้ยก็
พอเราเว้าถึงนะ
สิมาใส่ก็บ่ได้ก็ว่า
มันก็คนละเกรดกันนั่นแหละคือฮู้กันนั่นแหละ แต่ว่าคนเรามันถ้ามีโอกาสแล้วนี่เขาสิเฮ็ดเต็มที่ มันสิเป็นจั่งซั้นนะพี่น้องเบิ่งง่ายๆเด้อ คนที่ รอโอกาสมันบ่มีคนเปิดโอกาสให้มันยากอันนี้คือทางไอ้จิตนี่เรามีโอกาสแล้วตัวนี้เราเฮ็ดเต็มที่แล้วตัวนี้
อืมเคยเห็นในคลิปเจ้าแม่ละมาใช่บ่
แม่
อืมเรา เราก็มีบ้านอยู่อยู่บ่
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปหั่นแหละ
อ่ะลูกเราแล้วมีจักคนจ้ะ
จำได้หลายอยู่เด้
ได้
หลายอยู่
<laughs> จำได้
สี่ห้าสี่ห้าคนพุ่นแหละตามที่เราเว้านี่
จำ จำได้
จำได้อยู่
<laughs> จำได้
เพราะว่าทางไอ้จิตเราเว้าให้ฟังเด้
จำขึ้นใจแล้ว อืม
แล้วก็พี่น้องที่เพิ่นมา ที่ผ่านมาเนี่ยบางเสียงเคยถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงอยู่
เขาไปหาแต่ถามแต่เรื่องราวชีวิตคนอื่นใจเนาะชีวิตเจ้าเป็นได้ไรชั่วโมงนี้
อ้าวมันบ่มีไผอยากถามเลยค่ะ
<laughs>
ข้อยสิไปนั่งอัดคลิป โอ้มื้อนี้ข้อย เมื่อยแล้วบ่ไหวแล้วอยู่นำกันมาหลายผ้าหลายปีเลย โอ้บ่ไหวแล้วต้องหาวิธีใหม่แล้ว อ่าโอ้คือคือเฮ็ด
อุ้ย อุ้ยคนถามเลยบ่
อันนี้มันบ่มีไปถามเนาะ
<laughs>
<laughs> มันลดยากเนาะเออมันลดโอ้
โอ้ยอุ้ยคนถามเลยเนาะ
เออเฮาก็ได้ถามมีแต่ว่า
อืม
ในนาม ซอยในนามสะพานบุญก็เฮามีแต่ว่าคนแรกๆเฮาไปถามชีวิตเขาก่อน ถามชีวิตไต่ตองครอบครัวเขาแล้วจังที่มาที่ไปจังไดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงนะ
อ่า <laughs> สิได้ให้พี่น้องอาชีพว่าเชียงมีคนถามก็เลยบ่ฮู้สิอยากตอบหยัง
มันก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันมันก็คือกันเบิดนั่นแหละชีวิตน่ะแต่ว่ามันเดินเส้นทางน่ะมันบ่คือกัน อ่า
อืมเนาะ
ปกติก็เนาะเห็นแต่เสาพี่น้องเอ้ย
อืม ใช่
แบบนี้แหละ
มื้อหน้าฝนละ
อืม แต่เพิ่น
หมดงบแล้วบ่
บ่มีงบมาแล้วยันยุติไว้ก่อนบ่จัก
อืมงบเบิดเลย สามห้อง หกหกคูณยังพอ หกคูณแปดบ่
ประมาณ
ฮะ ก็เบิ่ง
สิบพุ่นบ่จัก
เบิ่งแมทนี่บ่ค่อยเป็นปานใดเด้
หก หกคูณเก้าพุ่นแหละ
หกคูณเก้าบ่
เก้าสิบ สิบบ่ได้ยาวเติบอยู่
เบิดงบงบบ่มี แต่ว่าก้อนบล็อกก้อนหยังมีเบิดเนาะเหลือแค่ปูนบ่
แม่น
ปูนกับ
โอ้คนละหลังคังหลังคาหยังคนละหลายอย่าง
ค่าสร้างแฮงเนาะ เอ้ย
อันนี้เพิ่นก็ได้ศรัทธาจากที่ทางทีมงานเฮาได้พี่น้อยอันนี้ก็เพิ่นทางทีมงานแรกๆเลยก็ทั้ง อ่าเฮือนทางบ่เตียงที่ตั้งต้นผาป่าเด้ แต่บางทีที่เราเฮ็ดอันให้ทั้งพ่อเราตอนนั้นน่ะผู้เพิ่นเสียไป
อืม
ที่เฮาเดินนั่นแหละตอนนั้นแหละแล้วก็ได้ทุนตัวนั้นมาก็เจ็ดแปดล้านเพิ่นก็มาใช้นี้ แล้วก็รวม
อืม
ต่อมาอีกทางหมู่เสียงอีกบาดนี้ทางหมู่เสียงก็สิบกว่าล้านพู้น สี่สิบห้าล้านเพิ่นบ่จัก หลายอยู่พี่น้องเลยนี่แหละมาใช้นี่แหละ ค่าสร้างค่าหยังนำ
ตอนที่เฮาแห่พระแล้วเนาะ
แม่น
หลายล้านอยู่เลย
ต้นผาป่า สิบ
มาสมทบกันเลย
ก็หมู่เสียงจำได้ก็ประมาณสิบสิบสองสิบสามล้านพุ่นแหละหลาย เฉพาะศรัทธาทางแม่ดาวก็ อ่าห้าหกล้านแล้ววะ
อื
บัดนี้พี่น้องเพิ่น
ม
สมทบต่อยอดกับคนละเล็กคนละน้อยก็ ช่วยกันคนละพันสองพันหนึ่งแสนสองแสนมันหลายพี่น้อง ไม่ได้
ชูมื้อนี่เงิน
เพิ่นก็มาใช้นี่แหละ
ของก็แพงเนาะ ของแพงซุมื้อนี่
เป็นกุฏิอีกหลังหนึ่งก็เตรียมไว้ อ่ายาคูบ้านใกล้เวลามีงานมีการเนี่ยพอได้เพิ่นไปพัก
อืมอ๋อเพิ่นเพิ่นจะกั้นห้องไว้ได้เลยเนาะ
สถานที่หนึ่ง อืม
กั้นห้องสี่ห้อง ได้สี่ห้อง อ๋อ
ของเชายาคูตัวมา มีงานมีการแต่ก่อนเนี่ยมันสิมีห้องน้ำด้วยนะเพิ่นทุบออกแล้วนี่
แม่น
ทุบมันสร้างกุฏิใส่หัน อืม นมยังมันเบิดเดี๋ยวกินก่อนแล้วซะ
เอากินกินกินจะได้สูง สูงแคลเซียม ถุงกับบ่ไม้ข่อยเนาะว้ายสาดเลย
เด้อเอาหนึ่งก็ได้ อืม
จะเมื่อซักผ้าให้พี่น้องเลยน้ำยาเบิด
นะ
โอโม
อ้าว ไปบ้านนี้
เรียบร้อย อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเลย
อยู่ไหน อืม
และสิบออกได้บ่จ้ะนะยังบ่
นั่งอีกจังหน่อยพอละ จังหน่อยอีกพักหนึ่ง
ตั้งพอน้องเปลวก็ยังบ่ทันได้ไปค่าเบียกอยู่ให้พี่น้องเลย
อืม
อ่ะโอเคให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาให้พี่น้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อแน่ต้องไม่ต้องมายืนหนารอชนิดออกไปนะ
เอาสบายดีพี่น้องก็เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง
มีอยู่
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเลยครับส้มซองของแม่น้องเปียวมาตลอด อ่าสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี